สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ประจำเดือนเมษายน 2566 นั่นเองนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มีนาคมนะคะ ถึง 21 เมษายนนั่นเองค่ะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกวันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน EP นี้ค่ะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะบางเคสสามารถสลับกันได้เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่นะคะ ที่มันกำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นเลยในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่า ที่จะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ที่เป็นดวงของคุณคนเดียวจริงๆนั่นเองนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองที่มาส่องชาวเมษเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ใบแรกเป็นไพ่ Emperor ค่ะ เป็นไพ่ของชาวราศีเมษลัคนาเมษเลยนะคะ ไพ่ Temperance ค่ะ 6 ไม้เท้านะคะ 5 ดาบนะคะ และใต้สำรับค่ะ ได้เป็นไพ่ Empress นะคะ Empress กับ Emperor เป็นไพ่ของคนที่คู่กันนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะ ดีลกับชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ โดดเด่นในชาวราศีเมษลัคนาเมษ ราศีธนูลัคนาธนูนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ อาจจะเป็นคนมีสีมียศมีตำแหน่ง หรืออาจจะรับราชการ หรืออาจจะเป็นคนที่มีหน้าที่การงานที่ดีตำแหน่งใหญ่นะคะ แล้วก็ มีลูกน้องบริวารเยอะแยะอะไรประมาณนี้ก็ได้ อาจจะคุยกับชาววันศุกร์ค่ะนะคะ หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นมารู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณและเขาอาจจะอยู่ไกลกันนะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ แต่ว่ายังมีการพูดคุยนะคะ ยังมีการที่จะสื่อสารกัน อย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์ไม่รู้สึกว่าคุณกับเขาน่าจะคบกันมานานแล้วแหละนะคะ บางคนคบกันนานมากๆแบบเป็น10ปีเลยนะคะ หรือบางคนใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน บางคนแต่งงานเป็นสามีภรรยา แต่อาจจะต้องไกลกันเพราะหน้าที่การงานก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ไม่รู้สึกว่าก็มีเกณฑ์นะ มีเกณฑ์มีโอกาสที่ตัวคุณและตัวเขาอะ จะมีการ จะมีการพูดคุยนะคะเพื่อที่จะเดินทางเนาะเพราะว่าในอดีตที่ผ่านมาไม่รู้สึกว่าเมื่ออยู่ไกลกันนะคะในเดือนมีโอกาสที่คุณกับเขาจะวางแผนนะคะที่จะมาพบมาเจอกันที่จะเดินทางแบบนี้ก็ได้หรือบางคนในอดีตที่ผ่านมาคบกันนะคะ ทำความรู้จักกันมาได้แบบ ระยะหนึ่งระยะใหญ่ๆนะคะบางคนคบกันเป็นแฟนกันมานานก็มีโอกาสที่จะ ขับเคลื่อนนะคะแล้วก็เลื่อนสถานะเนาะให้มันมั่นคงยิ่งขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ถามว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาในความสัมพันธ์ไหมไม่รู้สึกว่าก็มีนะคะมันมีแหละแต่ว่ามันเป็นแค่ปัญหาในเรื่องราวของความอาจจะมีงอนกันบ้างไม่เข้าใจกันบ้างนะคะแล้วก็มีปัญหาในเรื่องราวของตรรกะตัวตนที่อาจจะ เป็นเรื่องราวเล็กๆน้อยๆค่ะหมายรู้สึกว่ามันเป็นแค่ แบบอารมณ์ที่ว่าทำไมเธอไม่ฟังฉันหรือทำไม เอาแต่ใจอะไรประมาณนี้ก็ได้อะค่ะนะคะซึ่งมันเป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะหมายรู้สึกว่ามันแก้ได้เนาะในอดีตที่ผ่านมายังมีความสัมพันธ์ที่มั่นคงกันอยู่นั่นเองนะคะหรือบางคนเป็นความสัมพันธ์ที่ไปๆกลับๆแต่ก็ยังไม่ได้หายออกจากชีวิตกันไปไหนอะค่ะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาเนาะของชาวราศีเมษและลัคนาเมษนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าเนาะว่า ในช่วงนะคะ เดือนเมษายน 2566 นี้นะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆมาจากช่อง TikTok นะคะสามารถที่จะ ดูคลิปเต็มได้ในช่อง YouTube นะคะ Mimai Tarot นะคะ ได้เลยนะคะ ในความสัมพันธ์ในช่วงเดือนเมษายนนะคะได้เป็นไพ่8ดาบนะคะ The Fool ค่ะ Hermit นะคะ และเป็นไพ่ Chariot ค่ะใต้สำรับนะคะได้เป็นไพ่ Hangman นะคะชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะในช่วงเดือนเมษายนนี้เนาะ ค่อนข้างที่จะ เงียบเหงาสักนิดนึงนะคะถึงแม้ว่าบางคนมี plan ที่จะเดินทางนะคะมี plan ที่จะไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่มันก็จะเป็นการแบบไปเที่ยวไปพักผ่อนมีโอกาสนะไปเที่ยวไปพักผ่อนร่วมกันแต่ว่ามันจะเป็นบรรยากาศที่แบบ ไปทางไหนก็คนเยอะจังเลยอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่า อยู่บ้านดีไหม <laughs> อะไรอย่างเงี้ย นะคะบางคนนะ สำหรับ คนที่อยู่ไกลกันอยู่ต่างที่แดนไกลนะคะหรืออยู่คนละประเทศคนละจังหวัดคนละอำเภออย่างเงี้ยก็มีเกณฑ์มีโอกาสที่จะเดินทางมาหากันแต่ว่าอาจจะถูกเลื่อนนะนัดอาจจะถูกเลื่อนก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนน่าจะ ติดเนาะติดที่ว่าแบบเทศกาลบางคนทำงาน ในช่วงเทศกาลถ้าหากว่าไม่ได้รับราชการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะแบบ หยุดยาวไม่ได้นะคะบางคนทำงานเป็นเซลล์นะคะทำงานในด้านการบริการอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะแบบ ช่วงที่เขาหยุดกันเราก็ไม่ได้หยุดอะไรประมาณนี้ค่ะทำให้ บรรยากาศความสัมพันธ์ก็อาจจะเงียบเหงากันไปบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรืออาจจะต้องถูกเลื่อนนะคะเลื่อนเวลาเลื่อนนัดอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ถามว่า การติดต่อพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยยังสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอไหมนะคะความสัมพันธ์ยังอยู่ค่ะยังสื่อสารกันอย่างสม่ำเสมอบางคนก็อาจจะรู้สึกน้อยใจคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันก็มีบรรยากาศที่แบบแอบน้อยใจนะคะแบบนี้อยู่เช่นเดียวกันนะคะสำหรับคนที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะก็อาจจะมีการวางแผนนะคะกำหนดการกำหนดเวลาที่จะไปเที่ยวด้วยกันอะไรประมาณนี้ค่ะนะคะก็มีไพ่ของการเดินทางขึ้นมาอยู่นะคะแล้วก็ ถามว่า มันจะมีการแบบสวีทหรืออะไรกันไหมเนี่ยไม่รู้สึกว่าบรรยากาศค่อนข้างที่จะเรียบๆเฉยๆนะคะเนาะ สำหรับใครที่ มีปัญหา นะคะในเรื่องราวของความสัมพันธ์ที่มันยังจัดการไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะไม่รู้สึกว่าในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่อะค่ะก็ อาจจะพักปัญหาไว้ก่อน เพราะว่าอาจจะเป็นในช่วงของเทศกาลนะคะวันหยุดวันสำคัญนะหรือว่าเทศกาลของความสุขอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ไม่อยากให้ปัญหาเหล่านั้นน่ะมาทำลายบรรยากาศนะคะ ความสุขความสนุกสนานในช่วงเดือนเมษายนนะคะเนาะก็อาจจะ พักปัญหาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้คือคุณทั้งคู่เหมือนกับรู้อะค่ะโดยที่ไม่ต้องคือมองตาก็รู้ใจอะก็ไม่ต้อง รู้ว่าถ้าหากว่าพูดถ้าแก้ไขปัญหาตอนนี้ถ้าพูดถึงปัญหาตอนนี้ จะทำให้เสียบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะพักไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะคะแต่ไม่ได้มีไพ่ของการทะเลาะเบาะแว้งใดๆอะค่ะนะจะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษและลัคนาเมษกับคนที่คุณคิดถึงนะคะ ในช่วงเดือนเมษายนนะคะคุณและเขาคิดและรู้สึกอย่างไรต่อกันขอดูของชาวเมษก่อนนะคะขอดูความคิดและความรู้สึกของชาวราศีเมษและลัคนาเมษที่มีต่อคนคนนั้นค่ะ ชาวเมษนะคะคุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขานะคะ2ดาบนะคะ3เหรียญค่ะ ควีนถือถ้วยนะคะและเป็นไพ่2ไม้เท้านะคะใต้สำรับได้เป็นไพ่8เหรียญชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรค่ะธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนะคะธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณโอ้ความจริงขึ้นมาทุกธาตุนะมีชาวธาตุลมด้วยมิถุนตุลกุมนะคะคุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะมันรู้สึกว่าตัวคุณน่ะคิดถึงเขานะใครที่อยู่ต่างที่แดนไกลเนี่ย คุณจะค่อนข้างที่จะอยากจะพบอยากจะเจอนะคะคุณยังอยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆแต่ก็ไม่ได้เร่งรีบอะไรแต่เป้าหมายของคุณในอนาคตอะ ภาพในอนาคตของคุณนะคะมีคนคนนั้นน่ะอยู่ในอนาคตแน่นอนนะคะคุณมองว่ายังไง กับ connection กับคนคนนี้มันก็ยังมั่นคงแข็งแรงอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีความน้อยใจกันบ้างบางคนอยู่ไกลกันแล้วก็อย่างที่บอกเนาะว่าอาจจะมีการเลื่อนวันเลื่อนเวลาที่จะได้พบได้เจอกันอะไรประมาณนี้นะคะกำหนดการถูกเลื่อนอะไรอย่างเงี้ยมันมีความน้อยใจอยู่แหละค่ะแต่ว่า คุณก็ เหมือนกับ ไม่ใช่ปลงอะเหมือนกับยอมรับได้ยอมรับเหตุผลได้อะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า คนที่ชาวราศีเมษและคณะเมษคิดถึงนะคะคนคนนั้นคิดและรู้สึกอย่างไรกับชาวเมษนะคะ นึกถึงหน้าคนคนนั้นไว้นะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่7ถ้วยนะคะ ไพ่7ไม้เท้า ไพ่9ไม้เท้าไพ่แฮงแมนค่ะและใต้สำรับเป็นไพ่9ดาบนะคะชาวราศีเมษและคณะเมษคนที่คุณคิดถึงนะคะเขาค่อนข้างที่จะ น้อยใจเหมือนกันนะ อารมณ์เขาค่อนข้างที่จะน้อยใจมีความคิดเยอะคิดมากมีความแบบ ทำไมถ้าหากว่าปัญหาในความสัมพันธ์ก็คือการอยู่ไกลกันหรือว่าการที่แบบนัดเจอนัดพบแล้วรู้สึกว่าต้องเลื่อนอีกแล้วหรออะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้เจออีกแล้วหรออะไรประมาณนี้มันรู้สึกว่าเขาค่อนข้างที่จะน้อยใจและเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากเหมือนกันบางครั้งเขาอาจจะมีความ ระแวงหรือมีความคิดที่แบบ เอ๊ะทำไมแบบคุณนิ่งจังเลยคุณไม่พยายามเลยหรือว่าคุณแบบผิดนัดอีกแล้วหรออะไรประมาณนี้ค่ะ เขาอาจจะเกิดความเสียใจน้อยใจแล้วก็อาจจะมีความระแวงสงสัยว่า คุณมีคนอื่นหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่ไม่รู้สึกว่าก็เป็นแค่ความคิดนะคะแต่ถามว่าคือมันเป็นเรื่องปกติที่ทุกคนจะคิดอะว่าแบบทำไมไม่มีเวลาให้กันเลยคุณเปลี่ยนไปคุณงานยุ่งมากขึ้นคุณนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีความระแวงสงสัยในตัวคุณเช่นเดียวกันแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ได้ทำไม่ได้นอกใจอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้สึกว่าน่าจะพูดคุยกันได้นะคะ ก็น้อยใจทั้งคู่แหละแต่ตัวเขาค่อนข้างที่จะคิดเยอะคิดมากมากกว่าคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า เอาคำนะคะอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษและคณะเมษจะเป็นอย่างไรไม่ขออนุญาตบอกก่อนว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะเอาคำไปได้เป็นไพ่ คิงถือถ้วยนะคะ ไพ่สี่ถ้วยค่ะ The Sun มาแล้ว อัศวินถือเหรียญใต้สำรับได้เป็นไพ่เดวิลนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นในชาวราศีมังกรลัคนามังกร ชาววันอาทิตย์ค่ะนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิก อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาคนคนนั้นอาจจะอายุน้อยกว่าคุณหรือคุณน้อยกว่าเขาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ ไม่อ่านตามหน้าไพ่นะ มันรู้สึกว่าในส่วนของ outcome ค่ะ คุณและเขาอะมันเหมือนกับ มันไม่ได้มีไพ่ของการแบบทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าตัดขาดกัน แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะเกิดความรู้สึกว่า มีความเบื่อหน่ายในความสัมพันธ์นะคะ เบื่อหน่ายในที่นี้หมายถึงว่าบางครั้งบางทีสิ่งที่เราตั้งใจคาดหวังไว้ คุณให้เขาไม่ได้เขาให้คุณไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือให้กันและกันได้ไม่ 100% แต่มันยังมีความคิดถึงยังมีความแบบ ห่วงใยกันและกันอยู่ตรงนั้นน่ะนะคะ หมายรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้ยังถือไว้อยู่ ยังมีอยู่ทั้งกับคุณและกับเขา มันมีความรักความผูกพัน มันมีความดึงดูดในความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นนะคะ มันประมาณว่าเมื่อนึกถึงคุณทีไรคิดถึงทีไรก็มีความสุข ทุกครั้งไปอะไรประมาณนี้ แต่ถามว่าความสัมพันธ์มันจะพัฒนามากกว่านี้ไหม มันรู้สึกว่ามันยังนิ่งๆอยู่นะคะ แต่ก็รู้สึกมีความเบื่อหน่ายเบื่อเซ็ง อาจจะแบบอย่างที่บอกค่ะว่า ยังไม่เติมเต็มกันและกันได้ขนาดนั้น อย่างเช่นถ้าหากว่า สมมุติว่าคุณต้องการแบบให้เขา ซื้อกาแฟให้คุณอย่างเงี้ย มันได้กาแฟจริงๆ แต่อาจจะแบบ เขาเรียกว่าคุณสั่งเย็นเขาสั่งร้อนให้คุณอยากได้กาแฟเย็นน่ะเขาสั่งกาแฟร้อนให้อะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะเป็นแบบไม่ค่อยจะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ค่ะ หรือว่าแบบ คุณอยากจะนัดเขาในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ย แต่เขาให้คุณแค่วันเดียววันเสาร์หรือวันอาทิตย์อะไรเงี้ย ไม่ได้2วันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อาจจะเป็น อันนี้ไม่ยกตัวอย่างนะ ก็อาจจะเป็นประมาณนี้ แต่ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้ตามที่คุณต้องการอย่าง 100% อะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ยังไงก็แล้วแต่คุณทั้งคู่ก็ยังมีกันและกันอยู่ในชีวิตนะคะ แล้วก็ยังมองว่าความสัมพันธ์นี้ยังต้องการกันและกันอยู่นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษเนาะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ คำแนะนำใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ สี่เหรียญ เด็กถือดาบนะคะ ไพ่8ไม้เท้า ไพ่9ดาบ ใต้สำรับได้เป็นไพ่อัศวินถือถ้วย ไพ่บอกว่าให้คุยกัน คุยกันในที่นี้สื่อสารกันในที่นี้ต้องไม่มโนด้วยนะคะ ต้องไม่คิดมาก ไม่เก็บความเครือบแคลงสงสัยหรือความอึดอัดไว้ในใจ มีอะไรให้พูดคุยให้สื่อสาร แต่ใช้เหตุผลด้วยนะคะ อย่าใช้แต่อารมณ์เนาะ แล้วก็ความสัมพันธ์ตรงนี้ค่ะ ไม่รู้สึกว่าต่างคนยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ดังนั้น บางครั้งบางทีบางเรื่องคุณอาจจะคิดมากจนเกินไป โดยที่มันอาจจะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ มันจะทำให้ ตัวเราอะบั่นทอนความรู้สึกตัวเราเองอะนะคะ ตรงนี้เนาะแล้วก็อยากจะให้มีสตินะคะ ใช้เหตุผลในการพูดคุย เอาใจเขามาใส่ใจเรา มีการแชร์ มีการให้และได้รับอย่างเท่าเทียมกันด้วยนะคะ มีอะไรก็อยากให้สื่อสารกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กันมาตลอดนะคะสำหรับ การดูดวงส่วนตัวสามารถที่จะแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดค่ะ หรือสามารถที่จะดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยเมย์พิมพ์ไปให้หมดแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เมย์อัปเดตขึ้นมาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไปขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ